สวัสดีค่ะทุกคนอืมวันนี้พวกเรามาตรวจโควิดกันนะคะ ทั้งโน่น เรามาตรวจโควิดใช่ไหม
ใช่ เราเป็นผู้เสี่ยงต่ำนะ
เราผู้เสี่ยงต่ำนะคะ ผู้เสี่ยงสูงคือพี่สาธิต
เออก็นายต่ำนะ
เบื้องหน้าแล้วเนี่ยนะ โอ้เราตกหมดตัวเมื่อกี้นี่เราหงายหลังตัว
เอาอยู่ว่ะ
เอาหันนี่แม่เลยไปอุ้มเอาไหนพี่เรามารีวิวสิ
อืม
เรามารีวิวสิเครื่องเครื่องเครื่องแหย่
รีวิวมา
เป็นยังไง
มีเนี่ยก้านแหย่
แหย่อะไรปกติเคยแหย่ไหม
หนึ่งอัน เคยแหย่แล้ว
แต่ไม่ใช่รูนี้ใช่ไหม
โอ้ยรูล่าง
เออ
ในที่สุดก็ยอมรับแล้วสินะ
ตรวจตรวจแล้วแบบว่า ถ้าเจอหรือไม่เจอแล้ว เราก็ต้องกักตัวก่อนเนาะช่วงนี้ แบบเผื่อเชื้อมันฟักตัวอะไรอีก ตรวจโควิดรอบนี้เป็นการตรวจครั้งที่ห้าของหนูนะคะทุกคน โอ้ง่วงให้เวลาตื่น
ขาแต่ละคนบ่ไหว
ทีแรกวันนี้น่ะ เราจะเราจะไปเดินทางไปที่ศรีสะเกษเนาะแต่ว่า
ใช่ไปแข่งบอลแต่ตอนนี้ก็ด้วยสถานการณ์ก็ต้องเลื่อนไปก่อน
ใช่ วิขีตา
ผู้ป่วย
เออนอนหรือเมื่อคืนเนี่ยเออเมื่อหอนของเลยนอนเลยเด้มันยังง่วงอยู่เลย
สวัสดีครับผมทีมงานคำติ๊กนะครับ ผมสาวจวดวันนี้นะครับ ก็ครัวคุณติ๊กนะครับ ผมวันนี้ก็จะมาตรวจโควิด
ฮะ
โควิด
ไหน
เดี๋ยวเว้ย
หยุดบอ
มันบ่มีได้มาสั้นเทะเด้อขึ้นนะ นะครับ ผมมื้อนี้ครับ ผมมื้อนี้มาทำมาสวอบนะครับ ผมเป็นผู้ป่วยติด
เคยติดแล้วใช่ไหม
เคยติดแล้ว
อ่าเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนนี้ก็ติดอยู่
ติดหี ไม่ต้องเล่นบอกเลย
ถ้าสูกับเบ้านะกูไปเบิร์ดกูสิเบ้าหยังระบาดนี่
ไม่แล้วตอนตอนที่มันติดอะเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิ
มันก็เหมือนเป็นไข้ธรรมดานี่แหละแต่ว่ามันก็เหนื่อยกว่าปกติเข้าใจไหม
อืมอืมอืม
มันอ่อนเพลีย
อืม
อันดับแรกเลยอาการคืออ่อนเพลียแล้วก็เอาอะไรมาต้อยใส่หู
เหม็นยาสูบ
เอาอะไรมาต้อยใส่หูดังเนี่ยคือคือไม่ได้กลิ่น
จริงเหรอ
ใช่ไม่ได้กลิ่นเลยนะครับ อะไรต้อยใส่หูดังขี้กระโปต้อยใส่หูดังก็ยังไม่ได้กลิ่นเลย
ไม่ทำไมแล้วทำไมถึงได้ติดอะไปเอาเชื้อมาจากไหน
บักซองดูฮีนั่นแหละมันมันมันพามาจากไหนไม่รู้
อ๋อ ไอ้ซ่อง อ๋อ ไอ้ซ่อง
แต่ไม่รู้หรอกว่าเชื้อมันติดตอนไหน เพราะว่าเราเราไม่รู้หรอกว่ามันติดมาจากไหน เพราะว่ามันมันมันอาจจะไม่ใช่ไอ้ซองไอ้ซองก็ไม่รู้ว่าติดมาจากไหน อาจจะติดจากผม หรือซองติดจากผมหรือใครติดจากใคร มันก็ไม่รู้เนาะ
บ่แม่นพากันไปเที่ยวสาวส่ำน้อยบ่
บ่มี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 
เอ้ย
ทางนี้มีบ่มีบ้าบ่ไผสิพาเพียผู้สาวบ้าหรือเปล่าคำติ๊ก ไม่เคยคำติ๊กก็รู้จากกันนานๆก็ไม่เคย
ก็นั่นเขาพอรู้ไงถึงพูดไง
เรา เราเป็นคนดีจะตาย เราเป็นคนที่นิสัยดีอ่อนน้อมถ่อมตน
อาการกี่วันถึงออก
อาการ โอ้ยคันติดอีหลีนั่นมือสองมือแรกมันก็ออกแล้ว
อืม
แต่ว่าก็ประมาณถ้าจะหายจริงๆก็ประมาณเจ็ดวันก็หายนะ แต่เราก็ต้องดูอาการให้ถึงสิบสี่วัน
แล้วรัก
สิบสี่วันนี่คือหายขาด
รักษายังไงที่เขาเขาที่เขาให้เลยรักษาตอนนั้น
ตอนนั้นผมกินยาพาราครับ
พาราอย่างเดียวเลยเหรอ
เอ่อมันจะมีพารายายาแก้ไอ ยาแก้แพ้ แล้วก็นอนเท่านั้นครับ
อืม
มันก็เหมือนไข้หวัดธรรมดาแหละมันเพราะว่ามันยังไม่มียา แต่ตอนนี้มันน่าจะมียามาแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันน่าจะมียาดีๆเข้ามาแล้วนะครับ
แต่มันมันเชื้อมันมันลงไปเท่าไหร่ มันลงไป
ของผมเนี่ยเชื้อไปเกือบติดปอดนิดนิดนึงของผมนี่เมื่อยกูมูเลยติดไปไปลงปอดนิดนึง
ถึงขนาดไหน จริงเหรอ
เออไปลงปอดนิดนึงครับ
ไปลงปอดนิดนึง
นิดนึงมันมันมันอยู่ทางปอดนิดนึง
อืม แสดงว่ามัน
มันละ
มันยังไม่ลงขนาดที่แบบว่า บางคนถ้าลงปอดแล้วคือ
โอ้คัน ต้องใช้เครื่องหายใจช่วยอะเพราะว่ามันเหนื่อยมากนะหายใจผงาบผงาบไปเลย
เออ อืม
ก็ยังปลาบืนน้ำนะก็ยังปลาอันบืนน้ำตื้นนะ
ได้ได้น้ำเกลืออะไรพวกนี้ไหมเขาช่วยไหมหรือใส่น้ำเกลือ
ไม่ได้เข้าน้ำเกลือ
อ๋อแค่แค่กักตัวแล้วก็กินยาพารา
ใช่ก็หาย
อ๋อ
พอหายแล้วมันก็ปกติมันก็
แล้วตอนแล้วแล้วเอ่อมันมีโอกาสที่กลับมาติดอีกบ่
มันจะเริ่มได้กินได้หยัง มีโอกาสกลับมาติดอีกได้
อ่า
แต่ว่าถ้าตอนนี้มีภูมิคุ้มกันของเชื้ออ่าอังกฤษอยู่ แต่ถ้าเป็นเชื้อเดลต้ามันก็ติดได้อีก
เชื่อ
เช่นเคย
อ๋อ แล้วรู้สึกว่าตอนนี้มันก็มีเชื้อเข้ามาใหม่เนาะ
เชื้อเดลต้า แต่ว่ามันก็จะไม่ร้ายแรงเท่ากว่าเดิมเท่าไหร่ไปเข้าปะ
อาถึงคิว
ใกล้จะหอดแล้วเนี่ย
วิเชียรจังนะคะแย่แล้วไว้เมคอภิสิทธิ์เมคถ่ายรูปไหมเมคถ่ายรูปไหมพี่เชียงเพลนะคะ ยังไม่ถึงคิวใช่ไหม
สวัสดีครับ ยังไม่ได้ใครครับ ขอเพลงหน่อยครับหนีห่าง
นี่ห่าง
ดวงตะวันนับดาว
นับเดือน
เดือนปี
นับเดือนเดือนนี้
คิดแคปชั่นให้หน่อย
แอปชั่น
เป็นรูปโปรไฟล์
อืมหนูว่าเอาผีเสื้อสีฟ้าดีไหมจบ ทุกคนตอนนี้เราก็มานั่งรอเอ่อ
ผลตรวจ
เรียกไม่ใช่หนูยังไม่ตรวจเลยเนี่ย
อ๋อ เจ้านั่งรอตรวจทั้งนี้นั่งรอผลตรวจ
ไอเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
ฮะ
ไอเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
นี่เด้
โอ้ยคือคักเนาะคือ
อย่าที่ว่าก็ลิงหาเขา
คือลิงน้อย
ตัวอยู่ใน
น่ารักแท้เด้
เอาตัวอยู่ในกรงนะมา
มันเดินอยู่ข้างหลังอ้ายพุ่นพุ่นห้องกากๆอยู่อันเด้ห้อง
เอาไปขังเลยผมบ่
ไม่
มันขึ้นก็ยังอยู่สิ
เอาก็ตอนกลางคืนเราก็ต้องเอาไว้ เอาไว้ให้มันอยู่ในกรงไง ตอนนี้เราก็ให้มันออกมาหานักท่องเที่ยว
เอาผมเกียร์ยาว
ยาวมาก
เอาผมเกียร์ยาว
อู้เหมือนผมผู้เฒ่าเลย
ตัวมันเท่าแล้ว
แม่นรกงอก เซียนเซียนเซียนใหญ่กับเซียนน้อย
เออเอออันอันเที่ยงได้ก็พยายามบวก
เว้าให้ฟังกันน่ะเมื่อคืนนี่
หือ
ไปใส่หนูบ่
ผลผลผลเป็นยังไง
แม่น
ใส่หนูบ่ได้เลยแม่นบ่
ได้หามันยังเนี่ยผ่านบ่วงกับบ่ผ่าน
บอกอยู่บอกอยู่สภาพได้สภาพ
พวกหนูพากันใส่หมดแล้ว รอบนั้นน่ะนะเอากันเอาเบิดแล้ว เราเอาเบิดแล้วสามตัว
เขาเอาไปกวนเนาะเขาจังไป
สามตัวพู้น
รอ รอฟังผลนะครับ ถ้าคุณหมอบอกว่าบวกนี่ก็สิแตกอื้อเลยผมเนาะไอ้ปองลบผมยินดีก็สิถอยหญ้าเอาหญ้าเอา
ล็อกคอไว้ก่อน
ขาสั่นเที่ยเที่ยเขา
ยินว่า ตะละบักล็อกคอไว้ก่อน
ซึกหรอ รอข้อไปวะ
จึกแล้ว
ขาสั่นเที่ยเที่ยเขา
โอ้คันมันบวกอยู่นี่กับผู้อื่นสิอยู่ไสนำกันเบิดแหล้ว
กักก็ให้ได้กักกันเบิดซุคนล่ะเว้ย
กักแบบม่วนๆเนาะเป็นไง เป็นไง เป็นไง เอาเล่าแหน่
โอ้ยกูตายอยู่
คือว่าใจ
กูตายยังโควิดหรอกตายแล้วนะ
กายนอนแท่งดังเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรอะ
ถ่ายบ่ทันจ่อยตอนนี้ ขอบคุณค่ะ
วิดีโอ
นี่นะคะ ก็เป็นคิวของพี่จอนนี่แล้วทุกคน เดี๋ยวมารอดู
เดี๋ยวตรวจแล้วนะเอาถ่ายมาถ่ายให้หน่อยสาธุปูญาใหญ่ผมมีสิพบเชื่อเด้ออยู่อยู่เบิ่งลูกอยู่
ส่วนหนูก็ตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งนั่งรอผลตรวจสักครู่เขาจะประกาศให้ฟัง
ผลเมื่อกี้เขาเรียกว่าตรวจอะไรครับ เอาฟังประกาศผลการตรวจโควิดนะลำดับที่ 41ถึง50 ยกมือ 41ถึง50 ยกมือสาธิตมึงลำดับที่เท่าไหร่สู้สู้มใจวันเดียวนะลำดับที่เท่าไหร่44 ผลผลตรวจนะครับลำดับที่ 41ถึง50 ผลเป็นลบไม่มีใครติดเชื้อเออ
ทุกคนผลตรวจหนูออกแล้วนะคะ ก็คือ <laughs> ผลเป็นลบนะคะ แล้วก็ลบทั้งทุ่งนาเลยนะคะ ไม่มีเชื้อไม่มีไม่มีเชื้อสักคนนะคะ ปลอดภัย ถึงแม้ว่าจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยง แต่แต่ก็ปลอดภัยนะคะ ปลอดเชื้อเพราะว่าเราไม่ได้สัมผัสผู้ผู้ที่ป่วยโดยตรงนะคะ เพราะว่าพี่จ๋าก็มีเชื้อแค่นิดเดียว แกตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะคะ เพราะว่ามันแทบจะไม่ใช่เชื้อเลยอะแทบจะ แทบจะไม่ไม่ใช่เอ่อโควิดเลยนะคะแบบนิดเดียวอะยี่สิบไม่ไม่ไม่ถึง 20%ด้วยซ้ำนะคะ ตอนนี้ก็ปลอดภัยทุกคนนะคะ ก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะอ่าพยายามล้างมือบ่อยๆนะคะ ด้วยเอ่อแอลกอฮอล์แล้วก็ใส่แมสตลอดนะคะ เวลาออกไปข้างนอกอย่างงี้ ของพวกเราก็ไม่ได้ค่อยออกไปไหนนอกจากไปซื้อของที่ตลาด แต่ก็ใส่แมสตลอดเวลานะคะ แล้วก็จะอยู่ข้างหลัง สตูตลอดนะคะ ไม่ได้มาคลุกคลีอะไรกับข้างบน ก็อยากให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ยิ่งจากเทศกาลปีใหม่ก็สิได้เมือบ้านเมือหยังนั่นล่ะคนก็สิหลายนะคะค่ะให้ทุกคนระมัดระวังใช้ชีวิตโดยบ่ประมาทนะคะสำหรับมื้อนี้เอ่อหนูนะคะ ติ้กพรรณิภาและก็พี่ๆในทีมงานจอนนี่มือปราบนะคะปลอดเชื้อทุกคนนะคะทุกคนขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็เลื่อนงานฟุตบอลนะคะ จากวันพรุ่งนี้นะคะจากวันที่ 4 เป็นวันที่ 19 นะคะ เพราะว่าทุกคนต้องกักตัวแล้วก็เจอกันอีกทีวันที่ 19 นะคะ อย่าลืมซื้อบัตรเข้ามาดูกันนะคะ ทุกคนพี่สาธิตเป็นกองหน้าด้วยนะ <laughs> มาลุ้นกันนะคะ มีค่าอัดฉีดมีอะไรด้วยนะคะจาก FC ที่เขาเจ้าติดตามนะคะก็มีค่าอัดฉีดเพื่อให้กำลังใจให้ทุกคนแบบฮึดสู้นะคะ ฝากไว้เด้อค่ะ ถ้าเด็กก็ซ้อมซ้อมฟุตบอลเห็นไอ้เซ็งเทลเห็นทุกคนซ้อมฟุตบอลกันนะคะก็เอ่อทุกคนมีความตั้งใจแต่ว่าที่นี่ปรากฏว่ามีมีไอ้มีคนในทุ่งนานะคะ มีเชื้อเขาก็เลยต้องรักอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะอ่ารับผิดชอบต่อสังคมโดยการที่งดกิจกรรมไปก่อน แล้วก็อ่าตรวจโควิดให้ครบทุกคน ถึงแม้ว่าจะบ่มีเชื้อแต่เราก็ยังบ่จัดนะคะ ยังสิอยากยังให้กักตัวเพราะว่าให้มันแน่นอนให้มันให้ทุกคนสบายใจนะคะบ่อยากให้เป็นแบบภาระสังคมอีกนะคะเผื่อเผื่อเชื้อมันยังฟักตัวอยู่เนาะแต่เราก็ยังประมาทไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะได้ตรวจอีกรอบหนึ่ง เร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวจะกักตัวก่อน แล้วกิจกรรมกักตัวของพวกเรานะคะรับรองว่าจวดแน่นอน รับรองว่า เป็นการกักตัวที่เฮฮาที่สุดนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศการกักตัวของพวกเรามารับชม ให้พี่ๆน้องๆได้รับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะทุกคน หนูไปอาบน้ำก่อน บ๊ายบาย